อันนี้จะเป็นกลุ่มสันทนาการกับเด็กๆนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
อุปกรณ์นะครับ
นำทีมโดยน้องอัดกับน้องเจ แล้วก็น้องแจ็ค
ส่งห่วงครับส่งห่วงส่ง
ที่นี่จะทำการแยกระหว่าง การตรวจสุขภาพผู้ใหญ่ แล้วก็ การจัดการเกี่ยวกับเรื่องเด็กเล็กๆทั้งหลายทำสัตว์ก็จะเป็นน้องอัด เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าน้องอัดเขา ทำกันยังไง ก็ อาจจะแบ่งออกเป็นทีนี้จะเป็นเด็กโตหน่อยนะคะ ก็ทำสันทนาการ
เกมของเราเกมของเราในการส่งห่วงนี้นะฮะ เราจะมีกติกาดังนี้
ส่วน
ถ้าห่วงตกแสดงว่าไม่ใช่ห่วงจริงอ่ะ
ส่วนน้องจีบจะทำหน้าที่ในการดูแลเด็กเล็ก
อ่าถือว่าแพ้นะฮะอ่า มันต้องเป็นห่วงนะต้องส่งส่งต่อความห่วงใยอย่างนี้ได้นะกติกาคือเราจะแบ่งเป็นช่วง
ลองดูนะคะ ดูนะคะ จีบจะดูแลเด็กเล็ก
อ่านี่มีกี่คน
ก่อนวัยก่อนเข้าวัยเรียนนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับบริจาคของเล่นที่เป็นจาก เอ่อเสริมทักษะให้กับเด็กๆวัยเรียนก่อนวัยเรียนนะคะ จาก
จะต้องทำอย่างนี้
ไม้ยางพารา
อยู่ตรงนี้
นะคะบ้านลมจากพี่บิ๋ม
คนที่สองครับกอดไว้
ค่ะ เด็กๆก็มีความสุขบ้าง นี่เป็น ที่ศิลปะที่พวกเขาเมื่อวานนี้เขาระบายกัน
ไก่สุกแล้ว ไก่สุกแล้วอ่ะช่วยแล้ว
ไข่สุกแล้ว
อย่างนี้นะครับคน
สนุกสนาน
ห้าม
ติด
เราจะปรับเล่นใหม่นะฮะก็คือคนนั้นแพ้ไปเลย
โอเคค่ะ